ย่าเปิดคลิปนะ เพราะว่าวันนี้มันเกิดย่าวันนี้เราไปไหนกันเนี่ยแม่
สวัสดีค่ะ ไปไหว้พระนะคะวันนี้
ไปที่ไหนแม่จังหวัดอะไร ไปจังหวัด
ฉะเชิงเทรา
สู้ป้าไม่ได้เลยครับป้า เปิดคลิปให้หน่อยป้า
สวัสดีจ้า ตอนนี้เรากำลังจะไปที่จังหวัดฉะเชิงเทราวันเกิด
สองเซา เซา
my mother
อ่าไปส่งเด็กเด็กทำอะไรอยู่ เด็ก
ระบายสีอยู่ครับ
ๆทำอะไรสีอยู่ไหนดูสิ
เอาไม้ไปด้วยดิ
มีคนเล่นมาครับอยู่ด้วยครับ
ไหนดูไปครับสนุกเปล่า
สนุกมาก
สนุกมากวะแต่ตั้นเล่นไม่เป็นไว้ยพี่ใช่เหรอ
รีวิวขนมกันเลย
รีขนมกันเลยโอเคนี่มีปู่ด้วย
โปรโมทครับโอ๊ะ
ปู่มาอยู่ที่ใครครับ
มาอยู่ที่ผมเองครับ
โอเคเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวเราจะไปฉะเชิงเทรานะทุกคนจะไปไหว้พระแล้วก็ไปคาเฟ่แล้วก็ไปตลาด
จังเซาครับ
เพราะว่า
ตลาดไปกินจุกนะครับไปกินจุกไข่กินจุก
ย้อนหลังนะคะเป็นวันเกิดคุณย่าของน้องนิวตัน เมื่อกี้ที่ให้ย่าเปิดคลิปไปเลยตามนั้นเลยนะคะ ทุกคนดูกรุงเทพมหานครสวยไหม
นี่ ทุกคนโปรโมททุกคน
สวยไหม
ทุกคนโปรโมท
โอเคแป๊บนึง
ทุกคน
สวยไหมทุกคนวิวสวยมาก วิวสวยเวอร์
โปรโมท
มาหมดเลย อันนี้อร่อยไหม
อร่อยมาก ดูดูดูข้างในเขา
ข้างในเขาเป็นไงครับ โอ้ อร่อยเนาะ ตั้นเห็นไม่ได้คืองำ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  <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่นู่นเลยนะบาย
บ๊ายบาย
ตอนนี้เรามาถึงไหนกันคะ เรามาถึงไหนกันคะ
วันพุงเพน
ตลาดร้อยปีค่ะ
น่าจะตลาดอะไรสักอย่างครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดร้อยปีนะคะ เรากำลังจะไปเดินไปที่ตลาดตอนนี้เราจอดรถอยู่
บ้านใหม่
ข้างหลังตัวนี้เป็นวิวแม่น้ำสวยมากเลย
ริมแม่น้ำ
บ้านใหม่
สวยมาก
หมู่บ้านใหม่นะครับหมู่บ้านใหม่ร้อยปี
มีเด็ก มีเด็กสองคนนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปลุยตลาดกันพี่ชาไป
ไป
เออ
ไป
ไป ไปครับ ไป ไปเดินจับได้ดีๆลูก เดี๋ยวเราจะไปถ่ายในตลาดกันทุกคนแป๊บนึงนะมามาติดไมค์ไม่ได้
มันเกิดย่าย่าพาตลาด
เราจะทำแบบ info นะคะ เป็น info อะไรนี้เดี๋ยวมาม่าจะพาไปทัวร์ตลาดตลาดร้อยปีแดดร้อนมากอะทุกคน พูดจริงๆ ไม่ได้โกหก ร้อนปะตั้น
จะเป็นลมละ
ถ้าเป็นลมละสละหมวกแล้วกันทุกคน <laughs> สละหมวกให้ พี่เช็คปะ
ไปไหนนะ
ใครพี่เช็ค คุณสมใจครับ
ผมใจไหนตรงตรง
คุณสมใจกับคุณสุนิสาแต่งตัวเหมือนกันค่ะ <laughs> ดูดิแต่งตัวเหมือนกันทำไมไม่ใส่ยีนเหมือนกันนะอ๋อไม่มีสีไม่ยีไม่มียีนสีดำลมแรงมากเลยทุกคนป๊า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 
นานๆเดินตลาดที
ไม่ป๊าป๊ามีไมค์ไว้ทำไมนะป๊าป๊าไม่พูดอ่ะ
เออ เดี๋ยวไปรีวิวของกินให้
แดดร้อนมาก โอเคอ่ะงั้นมาม่าจะส่งช่วงไปให้ป๊าป๊าก่อนนะจ๊ะทุกคน
เต้งถ่ายไงเขารีวิวของกินไง
อันนี้ไงตัวเองถือกล้อง
ชิมนะ
คือประเด็นคือมันให้หมาม้าถือกล้อง แต่ว่ามันจะเป็นคนชิมอาหารว่าอย่างนี้ ใช่ไหม คน คนก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ จะมีของขายข้างทางด้วยนะทุกคนมาม้าขอกลับกล้อง นี่มีมีของขายโอ้ย
มีกุ้ง
กุ้ง
กุ้งแม่น้ำเอง
มีกุ้งแม่น้ำด้วยทุกคนโลละสองร้อยบาท
โลสองร้อยเอง บ้าจริง
ว่าจริง ๆ ด้วยอืมเรากำลังเดินไปตลาดกัน ใช้เวลานิดนึงนะทุกคน นี่ตลาดมันชื่อว่าตลาดบ้านใหม่นะทุกคน
เนี่ย ไม่ไม่ถ่ายของขายเลยแต่เมื่อกี้เออถ่ายนี่ถ่ายของขาย
นี่นะ
นี่ครับ
นี่ชื่อตลาด ไปครับ
เออถ่ายสินค้าไปด้วย นี่อะไรเดินดูดิ
นี่ขนม
ขนมโบราณนะครับ
มีใครเคยเห็นไหมอ๋อแต่ว่าหมามาไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ เราก็จะเห็น เราจะถ่ายของกินไปเรื่อยๆนะทุกคน ดูดูดูเด็ก acting เด็กเพราะว่าเด็กเจอร้านของเล่นเออตุ๊กแกอะเดี๋ยวตาป๊าบ้างป๊าป๊ารีวิวของกิน
ตุ๊กแก ดูก่อนว่าชิมอะไรกันดี
ชิมอะไรอะให้อาป๊าถือกล้องเร็วๆอะถ่ายของกินเออ ให้อาป๊าหัดถ่ายบ้างนะทุกคน เพราะว่าปกติป๊าม้าจะเป็นคนถ่ายอย่างเดียว
จะเป็นพวกขนมไทยอะนะ
ขนมโบราณจ้า
ขนมโบราณ
โอ้ร้านนี้สวย ร้านนี้โคตรเท่เลยป๊าป๊า
โอ้กาแฟโบราณ
ร้านกาแฟโบราณ เราชิมกันสักหน่อยไหม
มาชิมสักหน่อย มา กินดีๆ ลองกินแบบโบราณมั่ง
ร้านใหม่จอทุกคนเหรอ ร้านกาแฟทุกคนคลาสสิกเวอร์
อ่านว่าอะไรไม่รู้ แปะ
กาแฟโบราณอ่านว่าแปะ
แปะอะไรแปะเอ่ย
แปะเอ่ย
มีดูดวงด้วยนะ
ทุก มีดูดวงลายมือด้วยทุกคนนี่ คนละสองร้อยโปรโมทให้เขาเฉย มีกรอบ ก็มันเป็นตลาดแบบนี้ ก็จะมีของกินเยอะแยะ โอเค ขอบคุณครับ เดินไปเลย บวยมะนาว
ลองมานะ
ลองปะ
ลองดิไปลองชิมของเขาหน่อยไปอุดหนุนเขาหน่อยไป
อะไปลองชิมมา ไหนลองลอง ลองน้ำบวยมะนาว
ป๊าป๊าชิมก่อนนะ
ไว้มะนาวจะมีขายมา 120 ปีแล้วนะคะ
ป๊าป๊าถ่ายให้
เป็นสูตรของอาม่า
อะแพนแพนกล้องให้
จ้า
นี่นะครับ อันนี้อย่าเพิ่งชิมนะ
อะ
นี่เขาเรียกว่าอะไรนี่
บวยมะนาวค่ะ
บวยมะนาว
บวยมะนาวครับผม
น้องตัวนี้จะเป็นติดหนึ่งในสิบของประเทศของร้านร้อยปีด้วยนะค
โอ
อ๋
ะ
้
อ
ใช
นี่มี
่
history นะ
จากกระทรวงวัฒนธรรมเลยค่ะ
อืมอร่อยมาก
เข้มข้นนะคะ
อร่อยจริงนะทุกคน
อ้าวไม่เป็นไร
อร่อยจริงแบบสดชื่นมากๆค่ะ แก้ไอแก้ร้อนในแก้เจ็บคอ
อืม
อืม
ทานดีมีประโยชน์
อ่า
อืม
ด้วย
เอาไว้ชิม
มีประโยชน์
ชื่นค่ะคุณน้อง
อร่อยจริง เอาเอาสามขวดค่ะ
นี่ลองดู
ได้ค่ะน้องจ๋า
เออ
อร่อยไหม
ชุ่มคอด้วย
สดชื่นมากอะพูดจริง
อืม
ซื้อฝากอาม่ากับอากงด้วยดีกว่า เอาเพิ่มอีกสามขวดแล้วกันค่ะ
ได้ค่ะน้องขอบคุณมากนะคะ
ป๊าป๊าสแกนจ่ายให้ก่อน
อืม
ขอโทษนะคะ
ป๊าสแกนจ่ายให้หน่อย
ครับ
ทุกคนอร่อยจริงนะไม่ได้โกหก อร่อยมากๆ สดชื่นกินแล้วแบบ รู้สึกสดชื่นอันนี้หนูฝากหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่
ขอบคุณมากค่ะ
อืมฝากเอง
เราโดนตกไปหกขวดนะคะ มันสดชื่นจริงนะทุกคน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะ
เท่าไหร่นะครับ
สองร้อยค่ะ
สองร้อย
ค่ะ
เราซื้อหกขวดกลับบ้าน มันสดชื่นเอาไว้ไปใส่น้ำแข็งกินนะทุกคน
เรียบร้อยนะครับครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอให้น้องทำโชคขอให้ปังๆ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ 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 ไปค่ะ ไปกันต่อนะคะ
นี่มันซ่าเลย
เอาตัวเองถือหน่อย
มาม่าเขาจะเอาสั่ง
อามาเอ้ยไม่ใช่ ตัวเองว่าเขาเลี้ยวไหมเลี้ยวปะ
นี่
อุ๊ยอันนี้คือหนมที่มาม่าชอบกินมาก
อ่าลองกันดิ
นี่ครูจีนอย่างยังไม่เลิกเลย
ครับ
มีสามสิบห้าห้าสิบจ้า
เอาสามห้าค่ะ
กล่องสอง
เดินไปก่อน เดินไปดูก่อนเดิน
อ๋อ นี่เขาเรียกขนมบ้าบิน
บ้าบินของโฆษณา
มาชอบมาก
บ้าบิน บ้าบิน
เอาเงินจ่ายให้หน่อย
เดี๋ยวป๊าป๊าชิมก่อนเลยชิ้นหนึ่ง
เอาเนี้ยเนี่ยเอาเนี้ยเอาเนี้ยเอาเนี้ยเอาเดี๋ยวผมเอาให้ใหม่ให้ใหม่
ขอบคุณค่ะมาม่าชอบกินมาก
นี่ มันจะหอมหอมมะพร้าวอะ
ร้อนนะ
ร้อนนะ
ร้อนนะบอกก่อน
ร้อนนะ
อืมอ๋อร้อนร้อนหอม
จ่ายเงินเขาด้วย
ผมเผือกด้วยมันมีเนื้อเผือกปนอยู่ด้วย
อืม อร่อย
มาม่าเป็นคนที่ชอบกินขนมบ้าบิ่นมาก
อืม
อร่อยทุกคน
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ
อร่อยมาก
ขอบคุณนะครับ
อร่อย ขอบคุณนะคะ
ครับผม
อร่อยจริงจังเลยหม่าม้าชอบกินของแบบว่า โบราณไงทุกคน
น้ำพริกปลากุเลาเรียกลองน้ำพริกไหม
ของขายเยอะเหมือนกันนะ
เป็นบ้านเรือนแบบโบราณนะ
อืม
กับสมัยก่อนอะฟิล
ของขายเยอะนะ อร่อยอะทุกคน
อืมหมามากินหมดเลยเหรอ โอ้โห แค่ให้ชิม
ไม่อร่อยอะ
ให้ชิมมันเนี่ย นี่ดูหวีนี่เขาซื้ออะไรกันอะ
ตัวละสิบบาท
อืม
จิ้มจิ้มตัวละสิบ
ทำบุญไหม
อืมทุกคนวิวสวยมากเลยเนาะอืมอร่อยนะไปไหนครับ
ไปไหนมา
ไปซื้อน้ำมาอร่อยมาก
ไปซื้อตูดมา
อืม ไปไหนกันคะ
นี่ครับย่าหิวส้มตำแล้ว
ย่าพาร้านเข้าส้มตำ
ย่าหิวส้มตำ
เด็กแวะซื้อทุกคน
นิวตันกินอะไรครับข้าวโพดเหรอเอ้ยตั้น
นี่
mini corn
มินิคอนข้าวโพดเล็ก
น่ารักเนาะ
อืม
เออ แบ่งกันคนละชิ้นไปเด็ก
ไป
แบ่งให้น้องด้วย เออน่าแบ่งให้น้อง
ให้น้องต้นหอมด้วยตั้น
ก็คือเล็กเรียงโตก็คือป้าเป็นคนโตนั่นเอง ไปค่ะ
ตั้น ให้น้องต้นหอมด้วย แบ่งให้น้องต้นหอมด้วย
ไป แบ่งให้น้องด้วยเนี่ย แบ่งให้น้อง
นี่มันได้เยอะมากเลยนะเด่น
ไป
พอแล้วกินคนเดียว
ไปไปเอาไป
นี่นี่นี่แบ่ง
อะ มาหนูถึงหยิบไปอันหนึ่ง
เออส่งไป
โอเคอะอิมอิมอิมถือ
เราคนแก่กินน้ำพริก
โอ้ยน้ำพริก น้ำพริกน่ากินจังเลย
สี่กล่องร้อยสองกล่องร้อยเลือกได้นะคะ อยากชิมตัวไหนมีช้อนตักชิมได้เลยค่ะ
อุ๊ยน่าซื้อไปฝากป้าเดี๋ยวค่อยเดินกลับมาจะเราจะเดี๋ยวค่อยเดินกลับมาซื้อทุกอย่างเลยทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้ซื้อแล้วเวลาถือแล้วมันหนัก ค่อยซื้อกลับไปฝากป้ากลับมา ไปกันต่อ อันนี้คือ
เขาให้กินในนี่ยืนดูดน้ำตอนโดนเจ็บกัน
เหี้ยว
นี่คืออะไรอะ
เหี้ยว ดอกจริงด้วยนะป้า
อ๋อแมว
มัวลาย
อุ้ยเดี๋ยวค่อยกลับมา
แม่อยากซื้อเลย
ซื้อปูแป้ง
ปูแป้น
ไม่ทำอะไร เอาไปทำอะไรนั่ง
คนเยอะมาก หิ้งเล็ก หิ้งพระ ไปหนูเดินดีมะม่วงกวน ตอนนี้เรามาแวะคาเฟ่นะคะ สวัสดี ขอบคุณนะ ขอบคุณสำหรับค่ากาแฟค่ะ ถ่ายรูปยังสวยป้าไปถ่ายรูปกัน เรามาแวะทานข้าวนะครับ เรามาแวะกินข้าว ที่ร้านบ้านไม้
ริมน้
ริมน้ำ ร้านสวยมาก
เฉพาะบ้านไม้ริมน้ำเท่านั้น
ร้านก็จะเป็นสไตล์แบบบ้านไม้ทั้งหลังเลย ตามชื่อเขาเลยนะคะ ก็มีอาหาร เชื่อมไม่ไม่ติดอะ เออถ่ายพี่ชา
เฮ้ยหัวเหม่งอะ
ถ่ายพี่ชายถ่ายพี่ชา น้องทำน้ำเนี่ย
นี่นะ
เนี่ยชื่อร้านชื่อร้านเนี่ยอ่านให้เพื่อนฟังเพื่อนฟัง
หมึกไข่นึ่งมะนาว
บ้าน ไม้ริมน้ำ
ขอกินหน่อยได้ไหม
ขอกินก่อนครับ มาโปรโมทน้ำ
ขอกิน
อร่อยไหมเฮ้ยอร่อยมาก เอาให้พี่ชากินกัน ชิมอุ้ย ชิม อร่อยไหมพี่ อร่อยมาก สีหน้าเด็กมาใหม่
ถ่ายเราบ้างดิ เอามันย้อนแสงอะ
ก็ให้ป้าถือเอง ให้ป้าหันไปทางนู้น
พี่เด่นเอาอะไร ไม่เอาเด็กกินอันนี้ป่ะล่ะแกจะกินหอยนางรมป่ะ
เออ เนื้อปูผัดผงกะหรี่
ถ่ายกับป้ากับป้า
คนที่
โอเค นี่ เป็นพี่กับน้องกัน
อันนี้ อันนี้พี่นะครับ
หมีหนูเอาอะไร
ไอ้ยไม่ใช่อันนี้พี่นะครับ อันนี้น้องนะ
อะไรสั่งเลยแม่
วู้เสียหน้าของคนทั้งหมด
ท่านทำดีๆไว้จะตัดต่อยากเดี๋ยวเรากับข้าวมาเดี๋ยวเราถ่ายกันอีกทีนะครับ
อะโอเค
ดูทำหน้าดิอะอะเรามาที่วัดกัน วัดชื่ออะไรนะ
What do you mean
เฮ้ย เอาดีๆ
ไม่ใช่
เอาดีๆเอา
วัดอะไรป้าจำไม่ได้เราจำไม่ได้
วัดอะไรนะ วัดสวย
ชื่อวัดอะไรนะพ่อ
วัดสวยมากเลย
อ้าวพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันวัดอะไร
เดี๋ยวเราพาไปดูวัด วัดมันเป็นสีขาวแบบสวยมากเลยทุกคน ทุกอย่างเป็นสีขาวหมดเลย
อะไรมั่ว
เอ้า เห็นเปล่าหลังคายังเป็นสีขาวเลย
อ้าวนี่ไงพระสีทอง
หมา
ปลาสลิด
สวัสดี ปลาสลิดตัวใหญ่มาก
อันนี้เราเหมือนเป็นอยู่ลานจอดรถก่อนนะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะ
จะเดินเข้าไปข้างใน
เรากำลังเดินเข้าวัดกัน
ระวังน้องหมา
ให้หมากัดป๊าป๊าไปเลย นี่อะดูทุกคน
นี่เขากำลังบูรณะวัดนี่
นี่
ประตูวัด
น้องตั้นเดินกับพี่ดิชาอยู่ข้างหน้านะ
ทำสวย ทางเข้ามาเมื่อกี้สวยมากเลยนะ เป็นทุ่งนา
ใช่ แต่ว่าไม่ได้ถ่าย
ข้าวกำลังแบบออกเป็นเขาเรียกออกอะไรนะพวงอะออกดอกอะ
ออกดอก พร้อมเกลียวว่าสวยจัง วัดสีขาวเห็นไหม
อืม
หลังคายังเป็นสีขาวเลยทุกคนดูดิมีพระพุทธรูปเต็มเลยครับ
อืม
สองข้างทางมีพระพุทธรูปหมดเลย
นี่นี่น่าจะเป็นวัดเก่าแก่อยู่นะ ดูจากการตกแต่ง นี่ประตูชื่อประตูก็ไม่ธรรมดานะ
อะป๊าป๊าอ่าน
ประตูสมเด็จพระพุทธฉาจารย์
โอเค
ใช่หรือเปล่า
ใช่สิ
พระพุทธคาจารย์
อืมวัดสวยมาก
โอ้โหนู่นองค์มันนั่นเลยเขาเรียก
เดี๋ยวพี่ชากับนิวตัน
แม่อันนี้เขาเรียกวัดอะไรนะแม่ วัดวีรโชติธรรมาราม
สรุปสรุปวัดอะไรนะ
วีรโชติ วัดวีระโชติค่ะ sorry
อ่า ตรงไหนที่แรกครับ ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ไอ้ไข่
อันนี้ กับขอพรหลวงพ่อทันใจนะครับ
ทุกคน
ทางขวาเป็นในไข่
ทางทางซ้าย
ไม่ใช่ทางซ้ายเป็นหลวงพ่อทันใจ ไปหลวงพ่อทันใจก่อนไหมตัวเอง
อ๋อ เดี๋ยวเราไปไหว้พระใหญ่ก่อน
แต่ตอนเนี้ยเขาอยากเข้าห้องน้ำมาก
คลิปเร็วไปปะ ไม่คลิปเร็วเกินไปแล้วนะ คลิปมันเรียวขึ้นเรื่อยๆเห็นแล้วทุกคนโอ้ยดูสวยมาก
โหดูโบสถ์ ไปโบสถ์ก่อนดีกว่า
สวยมากเลยโบสถ์สวยมาก
แต่ก่อนก่อนไปโบสถ์ขอไปห้องน้ำก่อนแป๊บนึง ดูป้ายก่อนห้องน้ำอยู่ไหน
วัดสวยมากเลยครับ นี่พูดคำว่าสวยไปกี่คำแล้ว เออป่ะ
นี่แม่แม่แม่นี่ถวายสังฆทานด้วยกันก่อนดิ
ถวาย
นี่ไงป้ายสังฆทานเลี้ยวขวาเนี่ย
นี่ทุกคนมีป้าย มีป้ายบอกนะคะ นี่ เริ่มจากวัดใหญ่
ความเห็นไม่ตรงกัน
ตีกันนิดหน่อย แต่รักกันเหมือนเดิม
เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติ
เฮ้ย เอาที่ทำพี่ทำไมเอาปั่นจักรยานเอาพาพี่ทำท่าปั่นจักรยานดูดิป้า
อ่านิวตันดำเนินรายการให้ป๊าป๊าหน่อยอ่ะเอาป๊าป๊าไม่มีใหม่เนี่ย
ดำเนินรายการนะครับ
ทำดีๆ
นี่นะครับ เราจะปั่นจักรยานกัน
โอเค โอเค ปั่นจักรยานท่าอะไร
เขาใส่กางเกงยีนเหมือนเรา
วัดสวยเกิน
โหกางเกงยีนหมดเลย แกงกางเกงยีน
แกงเก่งจริง หนูก็ไม่รู้อ่ะแม่
ไปไหนอ่ะ
หนูก็ไม่เคยมา
ไปไหน
ดูดิทุกคนสวยปะ
ไปไหนอ่ะ
สวยมากอะสวยไหมน้องทิชาสวยปะวัดสวยเนาะ เป็นสีขาวหมดเลยอ่ะ เอามาเอาไม้มาครับ สั้นครับ
นี่นะครับ เราขี่ยีราฟเราตัวสูงที่สุดในโลก ยีราฟโคตรเตี้ย เอ็มแตงโมเข้าปากเข้าไปนั่ง
นี่เดี๋ยวมาตั้นภาคว่าสวยขนาดไหนนี่
เฮ้ เฮ้
ตั้นเห็นแล้วสวยขนาดไหนครับ วัดยังไง
โคตรโคตรเลยครับ
สวยป่ะสวยเนาะ สีขาวสวยเวอร์ระรานตามากเลยทุกคน
มันสบายตาดีนะเนาะ
ใช่ใช่
สีขาวสบายตา มีแดด
อ่ะ ตั้นถือแป๊บนึงให้ตั้นพูดไปก่อนครับ
นิวตันทำอะไร สวยมาก คุณ
สวยจริงด้วยแหละ
สวยมากโอ๊ย ดูอลังการมากวัดโอ้
เราสวยจริงทุกคน
ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นขนาดนั้นนะ
เดี๋ยวมีพระองค์ใหญ่เดี๋ยวให้ตั้นพาไปดูพระองค์ใหญ่ หนูอย่าเข้าไปลูกเขากำลังก่อสร้างครับ
นี่ค่ะ
เขากำลังบูรณะ
เขา คุณไม่เห็นหรอก
อืม
เพราะว่าในก็มันมืดมาก
อืม
แต่ชีวิตจริงมัน
ไปไปไปนู่นไป ไปดูไปดูย่าย่าพาไปดู
เปล่าแล้วไปกัน
พาขับจักรยานกันอีกแล้วอุ้ยสวยมากอะเราก็เดิน
ญี่ปุ่นนะคะ
ไปครับ
ปั้นนะคะ
โอ้ดูสิ อืม ทางขึ้น
เรียบร้อยก่อนขึ้นพระอุโบสถกรุณาฝากรองเท้า
ปะแม่แม่ถอดรองเท้าก่อนแม่
ด้านล่างเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนขึ้นพระอุโบสถ
มันต้อง
ไม่ขึ้นฝั่งไหนอะ
กรุณาฝากรองเท้า
ขึ้นฝั่งนี้แหละ
ไว้ที่จุดบริการด้านล่างเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนขึ้นพระอุโบสถกรุณาฝากรองเท้าไว้ที่จุดบริการด้าน
อ๋อต้องถอดรองเท้า
อ๋อ ใส่ตะกร้ารวมไป
ล่างเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนขึ้นพระอุโบสถ
เขาต้องให้ถอดรองเท้าก่อนเข้านะทุกคน
กรุณาฝากรองเท้า ไว้ที่จุดบริการด้านล่างเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนขึ้นพระอุโบสถ กรุณาฝากรองเท้าไว้ที่จุดบริการด้านล่างเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนขึ้นพระอุโบสถกรุณาฝากรองเท้าไว้ที่จุดบริการด้านล่างเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยก่อน
อย่าเพิ่งเด็ก รอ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  รอป้ากลับมาก่อน
โอเค
ขึ้นพระอุโบสถ
ป้ากับพี่แอนยังไม่มาเลย
ไปตรงนู้นก่อนนะไปรอตรงนี้
กรุณาฝากรองเท้า
เอาเราต้องยกให้เขาแม่
ไว้ที่จุดบริการด้านล่างเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
เดี๋ยวก่อนดิ ก็รอรวมไปทีเดียววะล่ะ
ได้ได้
ก่อนขึ้นพระอุโบสถ
ดูวันนวลไปถ่ายรูปกันแม่
กรุณาฝากรองเท้าไว้ที่จุดบริการด้านล่างเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนขึ้นพระอุโบสถ
รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวรอป้ากับพี่แอนมาก่อน เดี๋ยวค่อยขึ้นไปพร้อมกันทีเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ด้านล่าง
ใหญ่โคตรวะ
เป็นระเบียบ
รอก่อนรอก่อน
ก่อนขึ้นพระอุโบสถ
ตั้นต้องสงบก่อนลูก
เอาป๊าป๊า
อยู่ข้างในนี้ต้องสงบก่อน
ไปเริ่ม ทุกคน
หมาวันนะครับ
เอาหาวัด
นี่เราอยู่ในโบสถ์แล้วนะครับทุกคน
เราอยู่ในโบสถ์กันแล้วนะคะ เราไหว้พระก่อนเร็ว
น้องหมา
ไหว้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 
นี่รู้
ไหว้เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆก่อน
อืมบรรยากาศรอบๆวัด
ใจเย็นๆก่อนไหว้ก่อนสิต้องไหว้ก่อนนะทุกคนไหว้พระก่อน
ท้องฟ้าอึมครึมหน่อยนะ
เรามากับฝนไงป๊าป๊าเรามากับฝนครับ
ไปเตรียมธูปก่อนครับ
ไปครับไปดูเด็กๆ
อันดับแรก ไปเลย ไปแล้วเตรียม
จะพาเด็กๆไปเอาธูปแล้วก็เทียนนะทุกคนเออเดี๋ยวค่อยเอาขนมปังให้ปลาชุดถวายว่า
ปุ๊บปุ๊บ
หนูหนูทำนี้มาฝั่งนี้ครับ มาฝั่งนี้
อ่านอ่านด้วยลูกเขาให้หยิบอะไรบ้าง
อ่ามาใส่อ่ามาใส่หนูหยิบเลย
อ้าว โทษครับ
โอเค
ไปทิชาหยิบเร็วลูก
เออวิธีชามีตังค์ป่ะทำบุญไปยี่สิบเออ
อืม
นั่นแหละ
เอามามาหยอดไปแล้วอืม
เป็น นี่เดี๋ยว
ป๊าป๊ามามาหยอด โอเค ต่างคนต่างหยอด
รออย่าละ
ป๊าป๊าหยุดชุดธูปเทียนอยู่นะทุกคน
อืม หยิบอะไรบ้าง
หยิบตามกำลังศรัทธาครับไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
อืมหยิบนี่ แล้วก็หยิบธูปนะครับ
ผ้าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปผูกลูก ครับ ติดยังไหมครับ ติดไหมครับป้า
อันนี้น่าจะเป็นไหว้ท้าวเวสสุวรรณก่อนเข้าโบสถ์นะครับ
แล้วเราก็กำลังจะจุดเทียนครับป๊าป๊า
จุดเทียน
จุดธูป
จุดธูปอะ
พูดผิดออกมาพูดผิดครับทุกคน
เก็บใส่กระเป๋าเสื้อไว้ก่อนสิ
ไม่ติดไม่ติดทุกอันนะครับ
อ่าเนี่ยรวบรวบรวบดีๆครับ นิวตัน เออ รวบดีๆ
ของหมาพังละหมามาโดนหมามาโดนไอ้นี่ไปน้ำมัน
อืม เออ นั่นแหละ
ไปหน่อยเขาหน่อย
โอเค เอามาสะบัดไหมมันไม่ติดอะครับป๊าป๊าเพราะมันน่าจะเหมือนจุ่ม จุ่มจุ่มจุ่มไป ติดไหมครับ
ติดนะครับ
มามาทำให้ครับ
นี่เด็กๆต่อคิวกันนะ มีเด็กๆกับมินมินนี่ครับพี่แอร์แอร์ใช้สมาธิอยู่นะทุกคน
ได้ไหมได้ไหม ไม่ติดละ
เหมือนพายุจะมานะครับ
แป๊บนึงที่ชามนึง
เดี๋ยวเราไปจุดธูปกันฝั่งนู้นดีกว่า
เดี๋ยวต้องจุดให้เทียนให้เด็กเอ้ยจุดธูปให้เด็กๆทุกคน
ไม่มีคน
เดี๋ยวตั้นแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ทั่วครับ
สวยไหม
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆลูก
ศิลปะวันนี้สวยอยู่นะประติมากรรม
อะของหนูจุดเสร็จแล้วครับ ไปได้เลย ยกสูงๆยกสูงๆเดี๋ยวแสบตาครับระวังโดนคนอื่นด้วยครับ มันไม่ติดเหรอทิชา ถ้าเกิดว่า ถ้ามันเลอะเลอะเนี่ยเลอะน้ำมันพี่มิ้นอะมันจะไม่ติดแล้วเนี่ย
นี่ไง นานๆเข้าวัดทีพายุเข้าเลยทุกคน
เรา เราทำไงกับมันดีอะมันติดไหมอะถ้าเลอะน้ำมันมันจะไม่ติดแล้วอะทิชาเอามาทำเทียนเลอะน้ำมันอะมาไหนพี่มิ้นลอง
ไหว้เสร็จแล้วครับนี่นิวตันไหว้เสร็จแล้ว เออแล้วของพวงมาลัย
รอแป๊บนะ มันติดเหมือนกันนะ ถ้ามันเลอะน้ำมันแต่ว่าต้องใช้เวลานานนิดนึงป๊าป๊าไปไหนแล้วอะป๊าป๊าไปฝั่งนู้นแหละรอแป๊บ
ไหว้พระแป๊บนึงนะครับ
ติดไม่ทั่ว มาแล้วไฟมาแล้วนิชา มาแล้วอะไปไหว้ก่อนไหว้นิไหว้โอ้โหน้ำมนต์
นี่นะครับหมินมินกำลังไหว้อยู่ครับหมินมินเข้าวัดทีพายุเข้าเลยนะทุกคน ดูบรรยากาศเป็นไง ฟ้ามา พายุมาเลยเป็นไงล่ะ ดูโอ้โห
พลังเขาบอก
ไม่ใช่นะทุกคนฝนกำลังมาพอดีทุกคนอย่าคิดมากนะ
เข้า เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาผูกผ้าแดงกันนะทุกคนนี่
อ๋อเหรอเอ้าเอานี้ผ้าแดงเขาให้ผูกเหรอป๊าป๊าไม่รู้เลยเนี่ย
นี่ครับ นี่ ผูกกระบอง
นี่ครับหมินมินผูก
ผูกกระบองเพื่อ
เขาว่ากันว่าท้าวเวสสุวรรณนี่ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นยักษ์ที่เฝ้าประตูสวรรค์หรือเปล่า
ใช่
อ่าเดี๋ยวป๊าป๊าผูกมั่ง
ให้อาปาผูกบ้างฝนตกหนักมากทุกคน ฝนตกหนักมากเลยครับ โอ้ทุกคนป๊าป๊ากำลังผูกนะ ฟ้าเสร็จยังครับ ครับ ดูฝนฝนตกแรงมากทุกคน
ไประวังลื่น
แรงมาก
เข้าโบสถ์ก่อน เข้าโบสถ์ก่อน
เดี๋ยวเราไปเข้าโบสถ์กันก่อนนะตอนนี้ น้องโอ้โบสถ์สวยมากเลยทุกคน
โอ้โบสถ์สวยมากทุกคน
จริง
โบสถ์น่าจะเป็นแก้วอะ หรืออะไรสักอย่าง จะเป็นเหมือนผลึกแก้วผลึกคริสตัลนะดีไซน์เขา
สวยมาก
แล้วดูจากเชน chandelier ก็จะเป็นแบบพวกคริสตัลเป็นพวกแก้วเขาจะทำมาเป็นสไตล์นี้นะ
ว้าว
ตอนนี้ทุกคนเข้ามาหลบฝนในโบสถ์หมดแล้ว
สวยจริง สวยจริงแบบไม่จ้อจี้เอามาดูสวยไหม
อืม นี่นี่มันรับน้ำมนต์กันแล้วเออ
รับน้ำมนต์ รับน้ำมนต์อะไรครับ
ต่อคิวรับน้ำมนต์ไง
มันต้องถวายสังฆทานครับ
เออก็เนี่ยเดี๋ยวซื้อสังฆทานถวายกัน ไหว้
เดี๋ยวเรามากราบไหว้ในในโบสถ์กันนะคะทุกคน ก็ ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนเราก็นั่งรอน่าจะรอฝนซาเพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักมาก ฝนตกหนักแบบหนักมาก โอเค เดี๋ยว เราปิดคลิปกันเลยก็ได้นะ
ไม่อยากถวายสังฆทานครอบครัวก่อนไงแต่พ่อไปไหน พ่อมาไม่ทันอีกเราอยาก
ไม่ไม่ปิดคลิปหรอ
อยากถวายสังฆทานด้วยกันไง
โอเค งั้นเดี๋ยวเราถ่ายอีกทีแล้วกันนะครับ
ผ้าไตรจีวรสิ่งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เราถวายสังฆทานกันนะทุกคน
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
ป๊าป๊าท่อง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เรื่อง
เพื่อความคล่องตัวทุกอย่าง
เพื่อความคล่องตัวทุกอย่าง
จงบังเกิดมี
จงมาเกิด
แก่ชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และ
และครอบครัว
ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเธอ
สาธุ
ทุก อ่ะจับพอปลานะลูกนะหนึ่ง
จับไว้จับ
จับ
สองสาม
จับจับ
จับตัวหนูจับตัวหนูไว้
ไป เอ้ย
จับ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 
ไหวไหม ไหวไหมไหวไหม เอออ่ะครับพ่ออ่ะรับพรก่อนรับพรนั่งนั่ง
รับพรกันทุกคน
จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา。